คุณเคยรู้สึกไหมคะ ว่าชีวิตมันหนักอึ้งทั้งที่ไม่ได้แบกของหนัก คลิปนี้จะเผย3สิ่งที่เรามักแบกไว้โดยไม่รู้ตัว แล้วบอกวิธีปล่อยให้ชีวิตเบาสบายค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องธรรมะปัญญา คลังความรู้พุทธนะคะ เคยเป็นไหมคะ ความรู้สึกที่เหมือนมีอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็น กดทับเราอยู่บนบ่า บนอก ในใจ ความรู้สึกหนักอึ้งที่บางทีเราก็หาเหตุผลไม่ได้ ว่ามันมาจากไหนกันแน่ เราอาจจะตื่นนอนขึ้นมาในตอนเช้า พร้อมกับความรู้สึกเหนื่อยล้า ทั้งๆที่เมื่อคืนก็นอนหลับเต็มอิ่ม เราอาจจะนั่งทำงานอยู่ดีๆ แล้วก็รู้สึกท้อแท้สิ้นหวังขึ้นมาเสียดื้อๆทั้งที่งานก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร หรือบางทีเราอาจจะกำลังหัวเราะอยู่กับเพื่อนฝูง แต่ลึกๆข้างในกลับรู้สึกว่างเปล่า เคว้งคว้าง ความรู้สึกเหล่านี้มันคืออะไรกันแน่คะ มันคือน้ำหนักที่เราแบกเอาไว้โดยไม่รู้ตัวค่ะ เป็นน้ำหนักที่ไม่ได้ชั่งเป็นกิโลกรัม แต่ชั่งด้วยความทุกข์ในใจ วันนี้นะคะ เราจะมาเปิดเผยตัวตนของสัมภาระล่องหน3ชิ้นใหญ่ๆ ที่คนส่วนใหญ่อาจจะรวมถึงตัวคุณผู้ฟังเองกำลังแบกมันเอาไว้อย่างไม่รู้ตัว และที่สำคัญกว่านั้นคือ เราจะมาเรียนรู้วิธีการที่จะปล่อยมันลง เมื่อไหร่ก็ตาม เรากล้าพอที่จะปล่อย3สิ่งนี้ได้ ชีวิตของเราจะเบาลงอย่างน่าอัศจรรย์เบาจนคุณอาจจะประหลาดใจเลยว่าที่ผ่านมาเราไปแบกมันไว้ทำไมกันตั้งนาน สัมภาระชิ้นแรกที่หนักที่สุดและเกาะกุมหัวใจเราไว้แน่นที่สุดก็คือน้ำตาในอดีตค่ะ เราทุกคนล้วนมีอดีตจริงไหมคะจริงไหมคะไม่มีใครบนโลกใบนี้ที่เกิดมาแล้วใช้ชีวิตเป็นเส้นตรงที่สวยงามได้ตลอดมันต้องมีสะดุดบ้างล้มบ้างเจ็บบ้างเป็นธรรมดา บางคนอาจจะเคยเจ็บปวดกับความรักที่จบลงอย่างไม่สวยงามบางคนอาจจะเคยผิดหวังกับการตัดสินใจที่ผิดพลาดในเรื่องงานหรือเรื่องเงินบางคนอาจจะยังคงเสียใจกับคำพูดที่เคยพลั้งปากทำร้ายคนที่เรารักหรือบางคนอาจจะยังรู้สึกผิดกับเรื่องราวบางอย่างในวัยเด็กที่มันยังฝังใจ ความรู้สึกเหล่านี้ความเสียใจ ความผิดหวังความรู้สึกผิดมันเหมือนกับเงาที่คอยเดินตามเราไปทุกที่แม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานเป็นปีหรือ10 ปีแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเผลอภาพความทรงจำเหล่านั้นมันก็จะย้อนกลับมาฉายซ้ำในหัวของเราเหมือนม้วนหนังเก่าๆที่เปิดวนไปวนมาไม่มีวันจบ แล้วทุกครั้งที่มันฉายซ้ำน้ำตาก็รื้นขึ้นมาอีกครั้งความเจ็บปวดก็กลับมาทิ่มแทงหัวใจเราอีกครั้ง เรากำลังทำอะไรอยู่รู้ไหมคะ เรากำลังสร้างพันธนาการขึ้นมา เพื่อผูกมัดตัวเราเองไว้กับความทุกข์ในอดีต ลองนึกภาพตามนะคะ ว่าอดีตที่เจ็บปวดก็เหมือนกับก้อนหินที่เราเคยสะดุดล้ม คนที่มีปัญญาเมื่อล้มแล้วก็จะลุกขึ้น ปัดฝุ่นแล้วเรียนรู้ที่จะเดินหลบก้อนหินนั้นในครั้งต่อไป แต่คนส่วนใหญ่ทำยังไงคะ เราไม่เพียงแค่ล้ม แต่เรายังก้มลงไปเก็บก้อนหินก้อนนั้นขึ้นมา แล้วใส่ไว้ในเป้สะพายหลัง แล้วก็แบกมันต่อไปตลอดชีวิต เป้ของเรามันก็เลยหนักขึ้นเรื่อยๆ หนักขึ้นทุกวัน ด้วยก้อนหินจากอดีตที่เราเก็บสะสมมา เราเดินไปข้างหน้าด้วยความทุลักทุเล หลังแอ่น เหนื่อยล้า แล้วก็สงสัยว่าทำไมชีวิตมันถึงได้หนักหนาสาหัสขนาดนี้ พระพุทธองค์ทรงสอนหลักความจริงที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งที่สุดข้อหนึ่งเอาไว้นะคะ นั่นคือการอยู่กับปัจจุบันขณะ ท่านไม่ได้สอนให้เราลืมอดีตนะคะ การลืมไม่ใช่ทางออก แต่ท่านสอนให้เราเรียนรู้จากอดีต แล้วก็ปล่อยวางมันไป การที่เรายังคงร้องไห้คร่ำครวญถึงสิ่งที่มันผ่านไปแล้ว และที่สำคัญคือมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว มันก็ไม่ต่างอะไรกับการที่เราจงใจดื่มยาพิษซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วก็หวังว่าตัวเองจะไม่เจ็บปวด มันเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ การจมปลักอยู่กับอดีต มันคือการขโมยความสุขไปจากปัจจุบันของเรา ขณะที่เรากำลังนั่งเสียใจกับเรื่องเมื่อวาน เรากำลังพลาดโอกาสที่จะมีความสุขกับลมหายใจในวินาทีนี้ ขณะที่เรากำลังพูดว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ฉันจะ เรากำลังปิดประตูไม่ให้ตัวเองได้ก้าวไปเจอสิ่งดีๆ ที่รออยู่ในวันพรุ่งนี้ ชีวิตมันจะวนเวียนอยู่กับความเสียดาย จนเราไม่สามารถใช้ชีวิตในปัจจุบันอย่างมีความสุขอย่างแท้จริงเลย แล้วจะทำยังไงล่ะคะ จะปล่อยวางน้ำตาในอดีตได้อย่างไร คำตอบก็เรียบง่าย เหมือนที่พระพุทธองค์ทรงสอนนั่นแหละค่ะ คือการกลับมาอยู่กับปัจจุบัน แต่คุณผู้ฟังคะ การปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการกดข่มหรือการเสแสร้งว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นนะคะ การทำแบบนั้นเป็นเพียงการซุกขยะไว้ใต้พรม วันหนึ่งเมื่อลมพัดมาแรงๆ ขยะเหล่านั้นก็จะฟุ้งกระจายขึ้นมาทำร้ายเราอีกอยู่ดี หัวใจของการปล่อยวางอดีตที่แท้จริง เริ่มต้นที่คำสั้นๆ แต่ทรงพลังอย่างมหาศาล นั่นคือคำว่าการให้อภัยค่ะ และการให้อภัยที่ยากที่สุดในโลกก็คือการให้อภัยตัวเองค่ะ เรามักจะใจดีกับคนอื่น แต่กลับกลายเป็นผู้พิพากษาที่โหดร้ายที่สุดให้กับตัวเอง เราเคี่ยนตีตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าด้วยความผิดพลาดในอดีต ตอกย้ำว่าเราไม่ดีพอ เราน่าจะทำได้ดีกว่านั้น เสียงเหล่านี้มันก้องอยู่ในหัวของเรา กลายเป็นโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น ซึ่งเราสร้างขึ้นมาพันธนาการตัวเอง วิธีการที่จะทำลายโซ่ตรวนเส้นนี้ คือการเปลี่ยนจากผู้พิพากษามาเป็นเพื่อนที่เข้าใจค่ะ ลองจินตนาการถึงตัวเราในอดีตคนนั้น คนที่เคยตัดสินใจผิดพลาด คนที่เคยอ่อนแอ คนที่เคยสร้างความเจ็บปวดให้กับตัวเองหรือผู้อื่น แล้วแทนที่จะตำหนิเขา ลองส่งความเมตตาไปให้เขาดูสิคะ ลองพูดกับเขาในใจเบาๆ ว่า ไม่เป็นไรนะ ฉันเข้าใจ ฉันให้อภัยเธอ เธอทำดีที่สุดแล้วเท่าที่เธอจะทำได้ในวันนั้น ด้วยสติปัญญาและประสบการณ์ที่เธอมีในตอนนั้น การจมอยู่กับอดีตก็เหมือนการแกะสะเก็ดแผลเดิมซ้ำๆ ให้เลือดไหลซิบๆอยู่ตลอดเวลา แต่การให้อภัยตัวเองคือการใส่ยาและปิดพลาสเตอร์กับแผลนั้น แล้วปล่อยให้เวลาและหัวใจที่เปิดกว้าง ได้เยียวยามันเองค่ะ เมื่อแผลเริ่มหายดี มันอาจจะยังทิ้งรอยแผลเป็นไว้ แต่รอยแผลเป็นนั้นไม่ได้ทำให้เราเจ็บปวดอีกต่อไปแล้ว มันเป็นเพียงเครื่องเตือนใจถึงบทเรียนที่เราเคยได้รับ บทเรียนที่ทำให้เราเติบโตและแข็งแกร่งขึ้น การให้อภัยตัวเองนี่แหละค่ะ คือกุญแจดอกสำคัญที่สุดที่จะไขพันธนาการเราออกจากคุกที่ชื่อว่าอดีต เมื่อเราให้อภัยตัวเองได้แล้ว การให้อภัยผู้อื่นก็จะกลายเป็นเรื่องง่ายดาย และเมื่อนั้นก้อนหินในเป้ที่เราแบกไว้ มันถึงจะเริ่มสลายตัวลงอย่างแท้จริงค่ะ ก็ตามที่ความคิดถึงอดีตที่เจ็บปวดมันผุดขึ้นมาในใจ ให้เรารู้ทันมัน แค่รู้นะคะ ไม่ต้องพยายามกดข่มมัน ไม่ต้องไปทะเลาะกับมัน ไม่ต้องไปวิเคราะห์ว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้นอีกแล้ว แค่รับรู้ว่า อ๋อ ความคิดถึงอดีตมันเกิดขึ้นอีกแล้วนะ จากนั้นให้ค่อยๆ ดึงสติเรากลับมาอยู่กับร่างกายในปัจจุบัน กลับมาอยู่กับลมหายใจเข้า ลมหายใจออก รู้สึกถึงลมที่ปลายจมูก รู้สึกถึงท้องที่พองยุบ ทำแค่นี้จริงๆค่ะ เมื่อเราดึงสติกลับมาอยู่กับปัจจุบันได้บ่อยๆ พลังของอดีตมันจะค่อยๆลดลงไปเอง ก้อนหินในเป้ที่เราแบกไว้ มันจะค่อยๆสลายกลายเป็นฝุ่นผงไปทีละน้อย เราไม่ได้โยนมันทิ้งนะคะ แต่เราปล่อยให้มันสลายไปตามธรรมชาติของมัน เมื่อไหร่ก็ตามที่เราปล่อยวางอดีตได้ เมื่อนั้นล่ะค่ะที่ใจของเราจะเป็นอิสระอย่างแท้จริง บ่าที่เคยหนักอึ้ง มันจะเบาลงอย่างไม่น่าเชื่อ นี่คือสัมภาระชิ้นแรกที่เราต้องกล้าที่จะปล่อยค่ะ มาถึงสัมภาระชิ้นที่สองที่เราหลายคนยึดถือเอาไว้แน่นยิ่งกว่าสมบัติใดๆ นั่นก็คือเถ้าธุลีค่ะ เถ้าธุลีคืออะไร พูดให้เข้าใจง่ายๆ มันก็คือร่างกายของเรานี่แหละค่ะ เราเกิดมาพร้อมกับร่างกายนี้ เราใช้ชีวิตอยู่กับมันทุกวัน เราดูแลประคบประหงมมันอย่างดีที่สุด เรายึดมั่นถือมั่นว่า ร่างกายนี้คือตัวเรา คือของเรา เราหลงไหลในความสวยงามของมัน ภูมิใจในความหนุ่มสาว ในความแข็งแรง และในขณะเดียวกัน เราก็หวาดกลัว กลัวความแก่ กลัวความเจ็บป่วย และที่กลัวที่สุดก็คือความตาย คือการที่ร่างกายนี้จะต้องแตกสลายไป ความยึดมั่นในร่างกายนี้ล่ะค่ะ ที่เป็นบ่อเกิดของความทุกข์มหาศาล เราทุกข์เพราะกลัวว่าหน้าตาจะไม่สวยเหมือนเดิม เราทุกข์เพราะริ้วรอยเริ่มปรากฏ เราทุกข์เพราะเรี่ยวแรงเริ่มถดถอย เราทุกข์เพราะโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน เราใช้เงินทองมากมาย ใช้เวลามากมาย เพื่อพยายามจะรักษาสภาพของร่างกายนี้ไว้ให้เหมือนเดิม พยายามจะยื้อยุดฉุดกระชากมันไว้ ไม่ให้มันเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา แต่เคยมีใครทำสำเร็จบ้างไหมคะ ไม่มีเลยค่ะ เพราะนั่นคือการพยายามทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ คือการฝืนกฎของธรรมชาติ
พระพุทธองค์ทรงชี้ให้เราเห็นสัจธรรมความจริงของร่างกายอย่างตรงไปตรงมาที่สุด ท่านสอนว่า ร่างกายนี้ไม่ใช่ของเราอย่างแท้จริง มันเป็นเพียงการรวมตัวกันชั่วคราวของธาตุสี่คือธาตุ เราจะฝึกฝนใจให้เห็นความเป็นจริงข้อนี้ได้อย่างไร มีอุบายง่ายๆ ที่เราทำได้ทุกวันเลยค่ะ ลองหาที่สงบสงบนั่งสบายๆสักครู่ หรือแม้กระทั่งตอนที่เรากำลังล้างหน้าแปรงฟันอยู่หน้ากระจกก็ได้ค่ะ แทนที่จะมองหาแต่ริ้วรอย หรือจุดด่างพร้อย ลองมองเข้าไปในดวงตาของตัวเอง แล้วพิจารณาร่างกายนี้ด้วยความเมตตาดูสิคะ มองที่มือของเรา มือที่เคยกำแน่นตอนเป็นทารก มือที่ใช้เขียนหนังสือ มือที่ใช้กอดคนที่เรารัก มือคู่นี้มันเปลี่ยนแปลงมาตลอด แล้ววันหนึ่งมันก็จะหยุดเคลื่อนไหว กลับคืนสู่ธาตุดิน ลองมองเส้นผมของเราที่เคยดกดำ วันนี้อาจมีสีขาวแซมมาบ้าง แล้ววันหนึ่งมันก็จะร่วงโรยไป
การพิจารณาแบบนี้ไม่ใช่การสาปแช่งตัวเองให้เศร้านะคะ แต่มันคือการยอมรับความจริงอย่างกล้าหาญและอ่อนโยนที่สุด เมื่อเรายอมรับได้ว่าทุกอย่างมันต้องเปลี่ยนแปลง เราจะเลิกต่อสู้กับมัน เราจะเลิกเป็นทาสของอุตสาหกรรมความงาม ที่คอยกระซิบข้างหูเราทุกวันว่า คุณยังดีไม่พอ คุณต้องดูอ่อนกว่าวัย เมื่อเราเข้าใจว่าร่างกายเป็นเพียงเปลือกชั่วคราว เราจะเปลี่ยนจากการหลงไหลในเปลือก มาเป็นการขอบคุณที่มีเปลือกนี้ให้เราได้อาศัยสร้างความดี คุณจะพบว่าความสุขมันย้ายที่ค่ะ จากความสุขที่ต้องคอยไล่ตามความสวยงามภายนอก มาเป็นความสุขและความซาบซึ้งในทุกขณะที่ร่างกายนี้ยังคงทำงานให้เรา ยังมีลมหายใจให้เราได้รู้สึก ยังมีดวงตาให้เราได้มองเห็นสิ่งสวยงาม ความทุกข์จากการยึดติดในกายก็จะเบาลง แล้วถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกขอบคุณอย่างสุดหัวใจค่ะ ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม และธาตุไฟ ส่วนที่เป็นของแข็ง เช่น ผม ขน เล็บ ฟัน หนัง กระดูก ก็คือธาตุดิน ส่วนที่เป็นของเหลว เช่น เลือด น้ำเหลือง น้ำหนอง ก็คือธาตุน้ำ ส่วนที่ทำให้ร่างกายเคลื่อนไหว เช่น ลมหายใจเข้าออก ก็คือธาตุลม และส่วนที่ให้ความอบอุ่น คือไออุ่นในร่างกาย ก็คือธาตุไฟ ร่างกายของเราก็เหมือนกับบ้านเช่าหลังหนึ่งค่ะ เป็นบ้านที่ธรรมชาติให้เรายืมมาอยู่อาศัยชั่วคราว เมื่อถึงเวลาเราก็ต้องคืนบ้านหลังนี้ให้กับธรรมชาติไป เราไม่ใช่เจ้าของบ้าน เราเป็นแค่ผู้เช่า การที่เราไปยึดมั่นว่า บ้านหลังนี้เป็นของเรา พอวันหนึ่งบ้านมันเริ่มเก่า หลังคาเริ่มรั่ว สีเริ่มลอก เราก็เป็นทุกข์ แต่ถ้าเราเข้าใจความจริงว่า อ๋อ นี่คือบ้านเช่านะ มันก็ต้องมีวันเก่า วันทรุดโทรมเป็นธรรมดา เราก็จะดูแลมันไปตามหน้าที่ ซ่อมแซมเท่าที่ทำได้ แต่อยู่กับมันด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ด้วยความยึดติด เมื่อถึงวันที่ต้องย้ายออก เราก็จะย้ายออกไปอย่างสงบ โดยไม่ทุกข์ร้อน การพิจารณาความจริงข้อนี้บ่อยๆ จะช่วยคลายความยึดมั่นถือมั่นในรูปกายของเราลงได้ จะช่วยคลายความกลัวตายลงได้ ลองมองไปที่นักปฏิบัติธรรมหลายๆท่าน หรือผู้สูงอายุที่มีปัญญา ที่ท่านเข้าใจสัจธรรมของชีวิต แม้ร่างกายของท่านจะร่วงโรยไปตามกาลเวลา ผมจะขาว หนังจะเหี่ยว แต่แววตาของท่านกลับสงบนิ่ง ใบหน้าของท่านกลับเปี่ยมด้วยความเมตตา จิตใจของท่านเป็นอิสระจากความกลัว ท่านใช้ชีวิตอย่างเบาสบาย เพราะท่านได้ปล่อยความยึดติดในสังขารร่างกายนี้ไปแล้ว ท่านมองเห็นว่ามันเป็นเพียงเถ้าธุลีที่วันหนึ่งก็ต้องกลับคืนสู่ธรรมชาตินั่นเอง ดังนั้นสัมภาระชิ้นที่สองที่เราต้องปล่อย ก็คือความยึดติดว่าร่างกายนี้เป็นเรา เป็นของเรา ให้เราดูแลรักษาร่างกายนี้ให้ดีที่สุด ในฐานะเครื่องมือที่เราจะใช้สร้างความดี สร้างบารมี แต่จงอย่ายึดว่ามันเป็นตัวตนของเรา เมื่อไหร่ที่เราปล่อยวางความยึดติดในกายได้ ความกลัวและความทุกข์ที่เกิดจากกายก็จะเบาบางลงไปอย่างมหาศาลเลยทีเดียวค่ะ และแล้วก็มาถึงสัมภาระชิ้นสุดท้าย ชิ้นที่ 3 ชิ้นนี้อาจจะมองไม่เห็นจับต้องไม่ได้ แต่กลับมีอานุภาพทำร้ายจิตใจเราได้อย่างรุนแรงเหลือเชื่อ สัมภาระชิ้นนั้นก็คือคำพูดของคนอื่นค่ะ ในฐานะที่เราเป็นมนุษย์ เป็นสัตว์สังคม เราไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่คนเดียวบนโลกใบนี้ได้ เราต้องปฏิสัมพันธ์กับผู้คนมากมาย และเมื่อมีการปฏิสัมพันธ์ ก็ย่อมต้องมีคำพูดเกิดขึ้น มีทั้งคำชื่นชม สรรเสริญ และก็มีทั้งคำตำหนิ ติเตียนนินทา นี่คือเรื่องธรรมดาของโลกที่ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้เลย พระพุทธองค์ทรงเรียกสิ่งนี้ว่า โลกธรรม8ค่ะ โลกธรรม8คืออะไร มันคือสิ่ง8ประการที่หมุนเวียนเปลี่ยนไปอยู่ตลอดเวลาในชีวิตของทุกคน มันมีเป็นคู่คู่ตรงข้ามกันค่ะ คู่แรกคือ ได้ลาภกับเสื่อมลาภ วันนี้อาจจะถูกหวยรวยเบอร์ พรุ่งนี้อาจจะทำเงินหาย คู่ที่สองคือ ได้ยศกับเสื่อมยศ วันนี้อาจจะได้รับการเลื่อนตำแหน่ง วันหน้าอาจจะถูกปลด คู่ที่สามคือ สุขกับทุกข์ เดี๋ยวก็สุขใจ เดี๋ยวก็ทุกข์ใจสลับกันไป และคู่สุดท้ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเราในวันนี้โดยตรง ก็คือสรรเสริญกับนินทา มีคนรักก็ต้องมีคนเกลียด มีคนชมก็ต้องมีคนด่า ไม่มีใครในโลกนี้ แม้กระทั่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอง ที่จะรอดพ้นจากคำนินทาไปได้ ขนาดพระองค์ผู้ประเสริฐที่สุดยังมีคนกล่าวหาว่าร้ายต่างๆนานา แล้วนับประสาอะไรกับคนธรรมดาอย่างเราล่ะคะ มันเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะทำให้ทุกคนบนโลกใบนี้ พอใจในตัวเราได้ 100% แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ตรงที่ว่าเรามักจะปล่อยให้คำพูดของคนอื่น มาเป็นตัวกำหนดความรู้สึกและความสุขของเรา พอมีคนชม เราก็ดีใจ รู้สึกมีคุณค่า ตัวลอย แต่พอมีคนติ มีคนนินทา เรากลับรู้สึกแย่ รู้สึกไร้ค่า จิตใจห่อเหี่ยว กินไม่ได้นอนไม่หลับ เรากำลังเอารีโมทคอนโทรลของชีวิตเรา ไปยื่นให้กับคนอื่น ให้เขาเป็นคนกดปุ่ม ว่าจะให้เรารู้สึกสุขหรือรู้สึกทุกข์ แบบนี้มันถูกต้องแล้วหรือคะ คำพูดของคนอื่น มันก็เปรียบเสมือนลมที่พัดผ่านไปเท่านั้นเองค่ะ ถ้าจิตใจของเราเป็นเหมือนภูเขาหินที่หนักแน่น มั่นคง ต่อให้ลมจะพัดแรงแค่ไหน เป็นพายุทอร์นาโด ก็ไม่สามารถทำให้ภูเขาสั่นคลอนได้ แต่ถ้าจิตใจของเราเป็นเหมือนขนนกที่เบาหวิว แค่ลมพัดมาเบาๆ ขนนกก็ปลิวว่อนไปตามกระแสลม ไม่มีทิศทางเป็นของตัวเอง
ผู้มีปัญญาจะไม่เอนเอียงไปตามลมปากของใคร ท่านจะรับฟัง แต่ท่านจะกรองด้วยสติปัญญาของตัวเอง ถ้าคำตินั้นเป็นความจริง เป็นประโยชน์ ท่านก็จะน้อมรับนำมาปรับปรุงแก้ไขตัวเอง แต่ถ้าคำนินทานั้นเป็นเรื่องไร แล้วเราจะสร้างจิตใจที่เหมือนภูเขาหินนั้นได้อย่างไร คำตอบคือ เราต้องสร้างแก่นหรือหลักยึดที่มั่นคงขึ้นมาข้างในตัวเองค่ะ หลักยึดที่ว่านี้ก็คือคุณธรรม และความสัตย์จริงที่เรายึดถือในการดำเนินชีวิต หรือที่ในทางธรรมเรียกว่าศีลนั่นเองค่ะ ลองนึกภาพต้นไม้ใหญ่ที่หยั่งรากลึกลงไปในดินสิคะ ต่อให้พายุพัดแรงแค่ไหน กิ่งก้านอาจจะไหวเอนไปบ้าง แต่ลำต้นก็ยังคงตั้งตรงอยู่ได้ เพราะมีรากที่แข็งแรงคอยยึดเหนี่ยวไว้ ศีลก็เปรียบเหมือนรากแก้วของจิตใจเราค่ะ เมื่อเรารู้ตัวอยู่เสมอว่าเราพยายามพูดแต่ความจริง ไม่เบียดเบียนใคร มีเมตตา และทำหน้าที่ของตัวเองอย่างซื่อสัตย์ที่สุด เราจะมีกรอบป้องกันใจที่แข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อ เมื่อมีคนมากล่าวหาเราในทางที่ไม่ดี แทนที่เราจะเจ็บปวดในทันที เราจะมีความสามารถในการตรวจสอบกับแก่นในใจของเราก่อน เอ๊ะ ที่เขาพูดมานั้นจริงหรือไม่ ถ้ามันไม่จริง คำพูดนั้นก็จะกระทบแค่เกราะของเรา แล้วก็กระเด็นออกไป ไม่สามารถเข้ามาทิ่มแทงหัวใจเราได้เลย เพราะลึกๆแล้ว เรารู้ว่าเราเป็นใคร และกำลังทำอะไรอยู่ เหมือนมีเสียงที่มั่นคงอยู่ข้างในคอยบอกเราว่า ไม่เป็นไร เรารู้ความจริงของเราดี นี่คือการสร้างที่พึ่งให้กับตัวเองอย่างแท้จริงค่ะ เราไม่ได้พึ่งคำชมของใคร และเราก็ไม่จำเป็นต้องล้มลง เพราะคำติของใคร
เพราะเรามีความดีของเราเองเป็นที่พึ่งที่มั่นคงที่สุด สาระเป็นเรื่องที่เกิดจากความอิจฉาริษยา ท่านก็จะแค่รับรู้แล้วก็ปล่อยผ่านไป เหมือนลมที่พัดผ่านหูไป ไม่เก็บเอามาใส่ใจให้เป็นทุกข์ เพราะท่านรู้ดีว่า คุณค่าที่แท้จริงของตัวท่านไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำพูดของใคร แต่ขึ้นอยู่กับการกระทำของตัวท่านเอง ลองดูตัวอย่างจากบุคคลสาธารณะ หรือผู้นำที่ยิ่งใหญ่หลาย ๆ ท่านสิคะ พวกเขาถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักหน่วง ถูกโจมตีสารพัด แต่ทำไมพวกเขายังคงยืนหยัดในอุดมการณ์ของตนเองได้ ก็เพราะว่าพวกเขามีหลักยึดในใจที่มั่นคง เขารู้ว่าเขากำลังทำอะไร ทำเพื่ออะไร เสียงวิจารณ์จากภายนอกไม่สามารถทำลายความเชื่อมั่นจากภายในของเขาได้ นี่คือพลังของการไม่ยึดติดกับคำพูดของคนอื่นค่ะ ดังนั้น สัมภาระชิ้นที่ 3 ที่เราต้องปล่อย ก็คือการแบกคำพูดของคนอื่นเอาไว้ในใจ เลิกเอารีโมทชีวิตของเราไปให้คนอื่นกดได้แล้วค่ะ ดึงมันกลับมาไว้ที่ตัวเรา คุณค่าของเรา เราเป็นคนกำหนดเอง ด้วยความคิดคำพูด และการกระทำที่ดีงามของเรา ไม่ใช่ลมปากของใคร ทีนี้เมื่อเรามองย้อนกลับไป เราจะเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นนะคะ น้ำตาในอดีต มันก็คือเงาที่เราสร้างขึ้นมาเอง เพื่อตามหลอกหลอนตัวเราในปัจจุบัน เถ้าธุลี มันก็คือภาพลวงตาของความสวยงาม และความถาวรที่เราพยายามยึดเกาะเอาไว้ ทั้งๆที่รู้ว่ามันต้องสลายไป และคำพูดของคนอื่น มันก็คือเสียงสะท้อนจากภายนอกที่ไม่มีวันเงียบ ตราบใดที่เรายังเปิดประตูใจของเรารับมันเข้ามา เห็นอะไรไหมคะ ทั้งสามสิ่งนี้ล้วนเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้น และยึดถือเอาไว้เองทั้งสิ้น มันไม่ได้มีอยู่จริงในโลกภายนอก แต่มันมีอยู่จริงในใจของเรา ลองนึกถึงปรากฏการณ์ที่หลายคนเรียกว่า วิกฤตวัยกลางคนสิคะ นี่คือช่วงเวลาที่สัมภาระทั้ง3ชิ้นนี้ มันถาโถมเข้ามาโจมตีเราพร้อมๆกันอย่างรุนแรงที่สุด เป็นช่วงวัยที่เราเริ่มมองย้อนกลับไปในอดีต แล้วก็เต็มไปด้วยความเสียดายในสิ่งที่ไม่ได้ทำหรือสิ่งที่ทำผิดพลาดไป นั่นคือน้ำตาในอดีตกำลังไล่ล่าเรา ในขณะเดียวกัน เรามองไปที่กระจก ก็เห็นว่าร่างกายเริ่มเสื่อมถอย ความหนุ่มสาวกำลังจากไป นั่นคือเรากำลังเผชิญหน้ากับความจริงของเถ้าธุลี และในเวลาเดียวกันนั้น สังคมรอบข้างก็เริ่มตั้งคำถามกับความสำเร็จในชีวิตของเรา ตำแหน่งการงาน ฐานะ ครอบครัว นั่นคือคำพูดของคนอื่นกำลังกดดันเราอย่างหนักสำหรับหลายๆ คน นี่คือช่วงเวลาที่ชีวิตพังทลายลง พวกเขารู้สึกเหมือนกำลังแบกโลกทั้งใบเอาไว้ หนักจนไปต่อไม่ไหว แต่คุณรู้ไหมคะสำหรับบางคน วิกฤตการณ์นี้กลับกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต มันเป็นช่วงเวลาที่พวกเขาได้ตื่นรู้ขึ้นมาเป็นครั้งแรก พวกเขาตระหนักว่าความสุขที่แท้จริงที่พวกเขาไล่ไขว่คว้ามาทั้งชีวิต มันไม่ได้มาจากการพยายามแก้ไขอดีต ไม่ได้มาจากการพยายามยื้อสังขาร และก็ไม่ได้มาจากการพยายามทำให้ทุกคนพอใจ แต่ความสุขที่แท้จริง มันมาจากการปล่อยวางสิ่งเหล่านี้ต่างหาก พวกเขาเริ่มปล่อยวางอดีต โดยการให้อภัยตัวเองและผู้อื่น พวกเขาเริ่มปล่อยวางร่างกาย โดยการยอมรับความเปลี่ยนแปลง และหันมาดูแลจิตใจให้สงบ และพวกเขาเริ่มปล่อยวางคำพูดของคนอื่น โดยการกลับมาค้นหาคุณค่าที่แท้จริงจากภายในตัวเอง เมื่อนั้นล่ะค่ะ ที่ชีวิตของพวกเขาเบาลงอย่างแท้จริง ชีวิตที่เบาไม่ได้หมายความว่าชีวิตที่ไม่มีปัญหาเลยนะคะ ปัญหายังคงมีอยู่เหมือนเดิม แต่เป็นชีวิตที่มีปัญญา รู้ว่าอะไรคือสาระ อะไรคือเรื่องไร้สาระ เป็นชีวิตที่รู้ว่าต้องปล่อยอะไรไปบ้าง เพื่อแลกกับอิสรภาพที่แท้จริงของหัวใจ ชีวิตที่เบาเริ่มต้นจากกล้าที่จะปล่อยค่ะ ปล่อยอดีตที่แก้ไขไม่ได้ ปล่อยความยึดมั่นในกายที่ต้องโรยรา และปล่อยคำพูดของคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงเรา การได้ตระหนักรู้ในวันนี้ถือเป็นก้าวแรกที่สำคัญที่สุดแล้วนะคะ ลองใช้เวลาอยู่กับตัวเองสักครู่ แล้วสำรวจดูสิคะว่า ตอนนี้คุณกำลังแบกอะไรอยู่ คุณกำลังแบกน้ำตาในอดีตอยู่หรือเปล่า คุณกำลังแบกความกังวลเรื่องเถ้าธุลีอยู่ไหม หรือคุณกำลังปล่อยให้คำพูดของคนอื่น มาทำให้ใจคุณหนักอึ้งอยู่ ถ้าคุณเห็นด้วยว่าการปล่อยวางทำให้ชีวิตเบาขึ้น ลองคอมเมนต์มาบอกเราหน่อยได้ไหมคะ ว่าคุณอยากจะปล่อยอะไรเป็นสิ่งแรก การได้พิมพ์ออกมาก็เหมือนกับการประกาศเจตนากับตัวเอง เป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆ เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องธรรมะปัญญาคลังความรู้พุทธของเราเอาไว้ด้วย เพื่อไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆ แบบนี้ สวัสดีค่ะ